สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง GOGO Walk กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีกรุงเทพนะครับ หรือสถานีสถานีหัวลำโพงนะครับ เรานั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูนะครับว่า สถานีกรุงเทพนะครับ หรือ ที่หัวลำโพงที่เรารู้จักเนี่ยครับ เขาปิดไปแล้วจริงๆเหรอครับ หรือว่า ยังมีรถไฟวิ่งอยู่ไหมนะครับ และจะมีอีกคลิปนึงด้วยนะครับ ที่พาเพื่อนๆไป พิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับ อย่างเมื่อกี้เราออกจาก รถไฟฟ้าใต้ดินมานะครับ เราเลียบไปทางซ้ายเลาะไปนะครับ ก็จะเจอพิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับ นะครับ เราก็เดิน เข้ามาที่ประตูหลักเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ยังมีผู้โดยสารอยู่นะครับ แสดงว่าก็ยังมีรถไฟวิ่งอยู่นะครับ นะครับ มาดูตารางรถไฟกันนะครับ มีนี่นะครับ กรุงเทพลพบุรีนะครับ แก่งคอยนะครับ หัวหิน กบินทร์บุรี สวนสน ก็เท่าที่สังเกตจะเป็นรถชานเมืองนะครับ ที่ยังวิ่งอยู่นะครับ ไปฉะเชิงเทราลพบุรีบ้านภาชีนะครับ แล้วก็มี ที่จำหน่ายตั๋วนะครับ ตรงนี้ เป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ ใครที่เคยมาซื้อตั๋วก็คงจะจำได้นะครับ แล้วก็อย่างขบวนนำเที่ยวก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในชานชาลากันนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ รวมๆของด้านบริเวณด้านในของหัวลำโพงนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารประปรายนะครับ ไม่ได้เยอะแน่นเหมือนสมัยก่อนนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ มี เห็นแวบๆนะครับ ตรงนั้นมีรถจักรไอ้น้ำด้วยครับ โอ้ย เมื่อกี้เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์รถไฟมาแล้วนะครับ เขาบอกให้เข้ามาดูในนี้ด้วยมีรถจักรโบราณนะครับ อ่า นี่นะครับ เรียบนะครับ ก็ ชานชาลาที่สี่ไปฉะเชิงเทรานะครับ มีป้ายบอกนะครับ นี่เป็น หอเฟรมนะครับ หอเกียรติยศนะครับ หอเกียรติคุณนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เอส อาร์ ที Big Legend นะครับ นี่เป็น รถจักรไอ้น้ำเลขที่หกสิบเอ็ดนะครับ มีประวัติให้ดูด้วย นี่นะครับ น้ำหนัก สองหมื่น กิโล ครับ นะครับ รถ เพิ่งเคยเห็นรถจักรไอ้น้ำนะครับ สวยงามมากเลยครับ อันนี้เลขที่ห้าสิบสี่นะครับ โอ้มีหลายคันอยู่ครับ เพื่อนๆดูได้นะครับแต่เขาห้ามขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้เลขที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ Ten Wheeler นะครับ ก็คือจัดวางล้อสิบล้อนะครับ และอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่แรงที่พี่เขาบอกหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ที่เราไปพิพิธภัณฑ์รถไฟเขาบอกว่าจะมีแม่แรงอยู่ด้านข้างหัวรถจักรไอน้ำทุกคันเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่ครับก็เป็นที่บรรทุกฟืนนะครับ เมื่อก่อนก็จะใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นี่นะครับ เลขที่สามสามหกนะครับ ผมเคยเห็นนะครับที่ตามสถานีต่างจังหวัดนะครับแต่ละสถานีก็จะมี รถจักรไอน้ำนะครับขบวนที่ปลดระวางนะครับมาอยู่ ตั้งไว้บริเวณด้านหน้าของสถานีนะครับ นี่นะครับก็จะมี ขบวนรถไฟนะครับจอดรอ รอเวลาออกนะครับของผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วครับที่หัวลำโพงนะครับ เมื่อก่อนไปเชียงใหม่นะครับก็ต้องมาขึ้นที่นี่นะครับ ทุกครั้งเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งบ้างนะครับ นี่ก็เป็นฝั่งชานชาลาที่ห้านะครับ รอหัวรถจักรมาทาบอยู่นะครับไปนครสวรรค์ครับตรงนี้ นี่ครับมีผู้โดยสารขึ้นไปนั่งรอแล้วนะครับ แสดงว่าใกล้ออกแล้วนะครับ เป็นขบวนไปนครสวรรค์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น รถจักร ไม่ใช่รถจักรไอน้ำนะครับเป็นรถจักร ดีเซลนะครับ นะครับอย่างขบวนนู้นนะครับก็ไปกบินทร์บุรีนะครับ นี่นะครับเป็น รถจักร ดีเซลไฟฟ้านะครับ ดาเวนพอร์ตนะครับห้าร้อยแรงม้านะครับ ก็รถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับ บริเวณด้านบนของตัวรถจักรนะครับก็จะมี เป็นเครื่องปั่นไฟอยู่นะครับ แล้วก็ไปปั่นมอเตอร์ด้านล่างนะครับให้ขับเคลื่อน ตัวรถไปด้านหน้านะครับ นี่นะครับและที่พี่เขาบอกคือแต่ละคันนะครับก็จะมีตราบุรฉัตรนะครับ อยู่ในทุกขบวนเลย นี้ก็จะเป็น ตัวเชื่อมนะครับระหว่างขบวนนะครับ อ่ามีรถจักรไอน้ำอีกขบวนนะครับเป็นเลขที่สองเจ็ดแปดนะครับ นี่ขบวนใหญ่เลยครับ นี่นะครับ นี่เป็นรถจักรแปซิฟิกครับอันนี้เคยได้ยินชื่ออยู่ครับ เป็นขบวนใหญ่ครับ ครับและนี่ก็เป็น ภาพรวมนะครับของสถานีหัวลำโพงในปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ได้รกร้างว่างเปล่าอย่างที่คิดนะครับก็ยังมี รถไฟขบวนชานเมืองนะครับที่ ยังเปิดวิ่งอยู่นะครับเปิดใช้บริการอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับที่นี่ นะครับมีชานชาลาที่หก เจ็ด แปดนะครับ อันนี้ไปกบินทร์บุรีนะครับ นะครับและนู้นก็เตรียมไปลพบุรีครับในช่องนั้นนะครับ ก็มีเวลาบอกนะครับเป็นตารางนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ยังใช้รถไฟเป็นพาหนะในการโดยสารนะครับก็ มาใช้บริการกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่อง GOGO Walk นะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนอีกนะครับต้องติดตามรอรับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ